กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ มีข่าวดีมาบอกแล้วนะ One Punch Man นะเปิดจริงวันที่ 31 มกราคมนี้แล้วนะ ก็เจอกันวันเปิดจริงนะเพราะว่า เกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับฟาร์มวน loop ไปรายละเอียดก็ค่อนข้างจะเยอะมีย่อย rune ใส่ rune มีฟาร์ม EXP ให้สุดมีฟาร์มขอบนะ วน loop ไปให้แข็งแกร่งนะแล้วก็ต่อสู้แล้วทำภารกิจนะ ตอนทดสอบมันก็ bug อยู่นะตรงนี้ quest bug นะประมาณนั้น ก็เดี๋ยวทำ quest ไปเรื่อยๆเลยครับมันก็จะเล่นได้ยาวนะเกมนี้นะก็เจอกันวันที่31มกราคมนี้ใครที่รอก็ซื้อจอยรอไว้เลยนะฮะก็มาดูเกมนะฮะ play ก่อนเปิดจริงสำหรับคนที่ ไม่ได้ทดสอบกันแล้วกันนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่ได้สู้ครับผมเพราะว่า เอาเนี่ยผม โทษทีนะฮะ เนี่ย gameplay ประมาณนี้เลยครับจะเลือกตัวละครได้นะฮะ3ตัว ต้องเลือกตอนก่อนลงสนามว่าเราจะบังคับใครนะฮะประมาณนั้น ลองทีละตัวนะผมแต่ว่า ไอ ชื่ออะไรนะ ไอตัว หนังกระติกอ่ะโอ้โหเก่งเลย ฟาร์มก็เร็วนะฮะ มีการฟาร์มแบบ bot ด้วยนะผม เนี่ยไอบอลทองนะผม ยิงระยะไกลโคตรดีนะฮะ นี่เปลี่ยนตัวละครได้นะ1 2 3 4สลับได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ใครยังไม่เคยเห็น gameplay ก็ดู gameplay ไปก่อนนะ อันนี้ผมลองเอาตัวนี้มาเสียบดู อันนี้ก็เป็น gameplay ที่ผมเล่นไว้ตอน CBT นะผม ก็อยู่ที่ตัวละครเลยครับเกมนี้ไม่มีอะไรยาก สายเติมเงินในถูกใจมากนะฮะ ใบแต่ว่าคนที่ไม่มี ใบเติมก็โอ้โหอย่างเกลือนะฮะ แต่มันก็แจกเยอะอยู่นะแต่ว่าตอนที่มันแจกผมมันบั๊กไง คนเปิดเยอะอยู่นะฮะ ก็ดีใจด้วยเนาะก็เกมที่ เป็นทางเลือกนะช่วงนี้ก็มีแต่คนเล่น Black Clover เนาะ อันนี้มาวันที่31มกราคมก็ Black Clover มีหนาวอ่ะ สนุกอยู่ครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบฟาร์มบน loop แล้วก็มีฟาร์มอัพขั้นฟาร์ม EXP นะครับฟาร์มพยายามฟาร์ม EXP ให้ได้สัก50นะฮะถึงจะไปได้ไกล แรกๆเล่นง่ายมากนะฮะหลังๆก็ต้อง ฟาร์มขอบฟาร์มอาวุธทำขอบทำนู่นหาอาวุธนะฮะ เพื่อที่อัพ ขั้นไปเรื่อยๆนะฮะ อัพเลเวลด้วยสำคัญเลย วันแรกต้องเล่นโคตรยาวนะฮะ gameplay นะ ต่อไปก็ผมหาของนะ นี่ผมก็ใช้ pinball แล้ว รู้สึกมันจะเลือกตัวนำอยู่ข้างหน้า มันสลับสับเปลี่ยนไม่ได้เลยมั้งนะหรือตอนนี้ผมว่ามันสลับได้นะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยไอตัวเนี้ยยิงมันมากครับยิงระยะไกลไม่ต้องเข้าไปบวกเยอะนะครับผม นะ ไม่ต้องเข้าไปบวกเยอะมีชาร์จด้วยนะ มี skill ชง skill ชาร์จมี skill นู่น skill นี่ผมจำไม่ได้นะ มันสลับได้แต่เราต้องเปลี่ยนแป้นนะฮะเปลี่ยนแป้นแล้วสลับตัวละครได้ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่า เราไม่ได้เปลี่ยนภาษาแป้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะแต่มันเปลี่ยนได้ กดเลข4แป้นบนหรือขวามือล่างเดี๋ยวเขาคงแก้นะฮะ นี่ให้ดูตัว pinball นะโอ้โห ยิงโคตรมันในตัวนี้ แล้วจะมี skill ประสานขวามือเห็นไหม ที่เป็นเลขหนึ่ง ของแต่ละคนนะฮะ ก็มีภาษาไทยครับไม่ยากครับรายละเอียดก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะถึงจะเป็นเกม action RPG ก็ มีวิ่ง quest ด้วยนะ action RPG MMO RPG เรียกว่าไงนะ action MMO นะฮะ RPG มีวิ่ง quest หาของในเมือง วิ่ง quest นานเหมือนกันนะฮะวิ่งเก็บ EXP พอจะจบด่านไปด่าน3หรืออะไรเนี่ยต้อง วิ่ง quest นะต่างจะเปิด skill มันเล่นง่ายครับตัวเนี้ยบอลทองใครได้ก็ แจ๋วเลย มันปรับปุ่มได้ผมจำได้แต่มันต้องกด อะไรนี่แหละทำให้แป้นสลับได้นะ เพราะกดปุ่มเลขขวามือไม่ได้ number ต้องกดถ้าจำไม่ผิดต้องกดบนเดี๋ยวถึงเวลาเปิดจริงก็น่าจะเขาน่าจะปรับปรุงมาเยอะนะตอนทดสอบก็ ค่อนข้างจะมีบั๊กมีอะไรเยอะอยู่ อย่างเงี้ยครับผมเป็นไง นี่มาดูการฟาร์ม อันนี้วิ่ง quest นะครับวิ่ง quest ส่วนใหญ่ผมก็เล่นตัวนี้ยาวเลยเพราะว่ามันง่ายฮะ ไอตัวหุ่นยนต์มันชื่ออะไรนะไอ้นั่นก็เก่งเนี่ยหลายเวอร์ชันเลย นี่เวลาฟาร์ม ไอปู นี่ฮะ มันจะมีโอ้โหหลายด่านมากเนี่ย เล่นแบบยาวมากเล่นเป็นโอ้นานนะ stream วันแรกจะ 5-6 ชั่วโมงมั้งนะฮะ งานดีมาก ผมว่าต่อจอยเล่นน่ะดีกว่า เมาส์นี่เมื่อยมือมากเลย ต่อจอยผมว่าบันเทิงเลย ว่าถ้าเราไม่แรงพออัพขั้นไม่พอมัน อัดไม่ได้นะ บอกเลยภาพจริงๆสวยมากนะในเกมเนียนกิ๊บเลย เนี่ยถ้าไม่ตายมันนะผม โคตรชอบถ้าไม่ตายโคตรสวยอะ ประมาณนี้แล้วก็ ให้ดูด่านนี้นะผม ให้ดูด่านยุง ตอนทดสอบก็ชำนาญแล้วระบบมันแบบเหมือนอัพวนลูปครับอัพขอบอัพเสร็จปุ๊บก็อัพขั้นอัพเลเวลนะฮะ ฟาร์ม หาอุปกรณ์มาอัพเลเวลให้ได้ EXP อัพเลเวลขึ้นไปสูงๆก็จะไปได้ไกล วิ่ง quest ตันด่านไหนวิ่ง quest จะวิ่งนานช่วงหนึ่งฮะด่าน 2-3 หรือ 3 น่าจะด่าน3หรือ 2-3 จะไม่ได้ จะวิ่ง quest นานมากเลยผมต้องอดทนเลย แต่คนที่เล่นพวกแนว MMORPG ไม่เท่าไหร่นะอันนี้มี action มาด้วยนะ ใส่ action วิ่ง quest MMO จะวิ่งอยู่นั่นนะฮะ เนี่ย quest ตียุง เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยบอสมันโหดมากนะฮะ เนี่ยไอตัวเนี้ยเก่ง จีนอต ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันยิงแรงดีไหม เก่งหลายตัวครับอะตอมิกอีกอะไรอีก ยิงทีไฟลุกขน <laughs> ไฟลุกยุงเลยนะฮะ โอ้มีหลายโหมดต้องห่วง เล่นวันหนึ่งแทบตายอ่ะ ต้องใช้เวลา ต้องปล่อยฟาร์มไปอีกนะฮะ ก็ให้ดู gameplay ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวมันเปิดจริงทุกคนจะได้สัมผัสอยู่แล้วนะฮะ วันที่31มกราคมนี้ เตรียมตัวเลยฮะร้านผมรับเติมแน่นอนนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม